หลายคนเคยพลาดซื้อประกันรถต้องดูให้ดี อ่านเงื่อนไขให้ครบจบด้วยความคุ้มครองและบริการเสริมที่ตอบโจทย์ วันนี้นะผมได้รับกล่องนะจาก AllianzAyudhya นะครับนี่เป็นกล่องนี้มีรูปรถด้วย น่าจะเกี่ยวกับรถ เดี๋ยววันนี้เรามา unbox พร้อมกันว่าข้างในมีอะไร อ๋อนี่รหัส หลายคนนะครับเวลาเลือกซื้อประกันรถยนต์นะมักมองไปที่เบี้ยประกัน หรือไม่ก็เป็นวงเงินคุ้มครองเป็นหลักนะเพราะมองว่าเป็นสิ่งสำคัญ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับเบี้ยถูกหรือแพงอันนี้ไม่ใช่คำตอบสุดท้าย สิ่งที่สำคัญนะก็คือเงื่อนไขการให้บริการต่างหากนะบางครั้งมันไม่ตอบโจทย์นะครับเพราะเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมานะอาจจะให้ความช่วยเหลือไม่ทันใจนะครับการเข้าใจว่าตัวประกันมีบริการเสริมอะไรบ้าง อันนี้คือสิ่งจำเป็นว่าแล้วก็เปิดนะฮะนี่โห เมื่อกี้นะเราพูดถึงเงื่อนไขไปแล้วนะครับ บริษัทประกันที่ดีนะเงื่อนไขควรจะชัดเจนตรงไปตรงมาตั้งแต่แรกนะครับ ก่อนที่จะเซ็นสัญญาหรือให้ความคุ้มครองเพราะประกันมันคือการให้คำสัญญาว่าคุณจะทำตามที่คุณให้เอาไว้นะครับ ไม่ใช่ว่าพอถึงเวลานะครับบอกว่าเฮ้ยใช้สิทธิ์ไม่ได้ ไม่ตรงเงื่อนไขอันนี้ไม่โอเคนะครับ อย่าง AllianzAyudhya ประกันภัยนะ ได้ข่าวมาว่าเขาบอกกันละเอียดมาก ไม่ได้เซ็นกันง่าย ๆ เรามาดูในกล่องนะฮะว่าเขามีบริการเสริมให้อะไรมาบ้างนะครับ นี่อย่างแรกเลยนะครับ เป็นบัตรเติมน้ำมันนะฮะบริการช่วยเหลือนะเวลาคุณรถน้ำมันหมดนะครับ สามารถใช้เติมน้ำมันได้ 5 ลิตรต่อครั้งนะฮะและไม่เกิน 2 ครั้งต่อปีนะครับ เพื่อทำให้คุณสามารถเติมน้ำมันไปถึงปั๊มที่ใกล้ที่สุดได้ มาต่อกันที่ชิ้นที่ 2 นะครับโอ้ อันนี้เป็นบริการซ่อมสีตัวรถนะฮะเสร็จภายใน 24 ชั่วโมงหรือ 1 วันนะครับ คือรถเนี่ยจะต้องเป็นรอยไม่เกิน 3 แผลนะฮะ ไม่บุบไม่ยุบไม่โก่งนะครับ นี่เป็นอารมณ์ตัวแทนการซ่อมสีตัวถัง อันสุดท้ายเอ๊ะอะไรวะ เฮ้ย อ๋อ โทรศัพท์นะฮะ เรามีบริการรถยกและลากจูงกรณีที่รถเกิดอุบัติเหตุหรือรถเสียนะครับ โดยบริการฟรี 50 กิโลเมตรแรกนะครับสำหรับการเคลื่อนย้ายรถไปในจุดที่ปลอดภัยเพื่อบางทีอยู่ในพื้นที่เปลี่ยวนะครับโลโลโลมาช่วยลากจูงหน่อยรถเสีย มีบริการเสริมอย่างนี้ค่อยอุ่นใจหน่อยนะครับ ดังนั้นการเลือกประกันรถยนต์นะฮะไม่ใช่แค่คุ้มครองเยอะนะฮะแต่ต้องคุ้มครองบวกบริการเสริมและเงื่อนไขที่ชัดเจน เพื่อตอบโจทย์การใช้งานของผู้ใช้รถในชีวิตจริง ก็สำหรับใครนะที่กำลังมองหาประกันรถยนต์ชั้นหนึ่งนะฮะอย่าง AllianzAyudhya ประกันภัยนะ คุ้มครองครบลดสูงสุด 5,000 บาทนะครับสำหรับผู้ที่มีประวัติดีไม่มีเคลมนะฮะและมาพร้อมกับใบเตือนต่ออายุบริษัทประกันภัยเดิมนะครับอุ่นใจด้วยบริการช่วยเหลือรถเสียฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมง ประกันที่ตรงไปตรงมาเงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด